สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่เจ๊สกาเลตเอง วันนี้เจ๊อยากมาบอกชาว Story Life Thailand ว่าตอนนี้เกม Life Makeover เกมแต่งตัวสุดล้ำ เปิดให้เล่นแล้วอย่างเป็นทางการ กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะ sis และนี่ไม่อยากเมาส์ เกมเขายังมีเวอร์ชั่นใหม่อย่าง Night Rose Symphony ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายน ยังมีเสื้อผ้าระดับ ห้า ดาวแฟชั่นเซ็ตใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกม หมอกกันหน้ากิฟต์ ชุดแม่มดสาวสุดแซ่บ มีของแจกฟรีในเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าและของตกแต่ง ของมีจำนวนจำกัด รีบล็อกอินเพื่อมารับของสวยๆเลิศๆแบบตัวมัมตัวแม่ได้เลยนะคะ sis และทุกคนเกม Life Makeover เป็นเกมจำลองการแต่งตัวและใช้ชีวิตสุดล้ำ ที่มีระบบปรับแต่งตัวที่หลากหลาย สามารถปรับแต่งเสื้อผ้าสุดน่ารักที่ต้องการสวมใส่ แถมยังปรับแต่งใบหน้า คิ้ว คอนแทคเลนส์ ลิปสติก บลัชออน และรูปร่างอื่นๆอีกมากมายให้กับตัวละครของคุณได้อย่างไร้ขีดจำกัด แล้วเดี๋ยววันนี้เจ๊จะมาแต่งตัวเป็นสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสักหน่อยโอ้ย เจ๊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  อ้อและยังไม่พอเขายังมีระบบบ้านและโซเชียลให้สามารถซื้อและตกแต่งในแบบของเพื่อนๆได้เลย แถมในเกมยังมีเนื้อเรื่องน่าสนใจให้ติดตามในโหมดเนื้อเรื่อง พบกับตัวละครมากมายทั้งหนุ่มสาวไขปริศนาและเติบโตไปด้วยกัน ย้ำกันอีกรอบนะคะ sis ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้ ดาวน์โหลดกันได้เลยเกม Life Makeover เปิดให้เล่นแล้วตอนนี้ทั้ง Android และ iOS มาสนุกจัดเต็มกันได้เลยเนาะ
ฉันเห็นวอลเกอร์แฟนของฉันถือกีตาร์อยู่ ฉันรู้สึกปลื้มและยินดีเป็นอย่างมาก เรามาไกลกว่าจะมาถึงจุดนี้ โดยเฉพาะฉันที่ได้ออกมาสู่โลกแห่งความจริง ฉันรู้สึกกลับมาเป็นตัวเองอีก มั่นใจมีความสุขอิสระ วอลเกอร์ชี้มาที่ฉันแล้วพูดใส่ไมค์
เขาเล่ากันว่าเมื่อรักแท้วิ่งเข้ามา คุณจะไม่รู้อะไรวิ่งเข้ามา เลซี่แฟนผมเหมือนรถไฟที่พุ่งเข้ามาในใจ เพลงนี้ขอมอบให้กับเธอนะที่รัก
สาวทุกคนในคลับมองมาที่ฉัน ตาเบิกกว้างปากค้างยังขุ่นเคือง มองกับว่าฉันไม่คู่ควรกับเขา ฉันไม่สนใจว่าทุกคนคิดกับฉันและวอลเกอร์ยังไง แต่จริงๆก็ไม่ใช่งั้นหรอก ฉันแค่อยู่คนนึงเธอชื่อเบค เป็นน้องสาวคนเล็กของวอลเกอร์ และเพื่อนสาวที่ดีที่สุดของฉัน ตอนที่วอลเกอร์และฉันเริ่มคบกัน ฉันก็ได้แฟนหนุ่มมา แต่เพื่อนสาวก็หายหมด ขอเริ่มเล่าแต่แรกเลยละกัน แต่ตอนนี้ช่วยกดไลค์และกด subscribe ให้ก่อนนะ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มมาตั้งแต่ที่เราเกิด เบคและฉันเกิดวันเดียวกัน ในโรงพยาบาลเดียวกันพ่อแม่ของพวกเราอาศัยอยู่บ้านข้างๆกัน เมื่อพวกแม่ๆรู้ว่าตั้งท้องในช่วงเวลาเดียวกัน ก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นเข้าไปอีก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้พบเจ้าตัวน้อยแล้ว
ใช่เลย พวกเขาจะต้องสนิทกันแน่
เหมือนว่าแม่ของเบคจะเป็นหมอดูยังไงอย่างนั้นน่ะเพราะแม่เขาทำนายได้ตรงมาก เบคเกิดก่อนฉัน สิบเจ็ด นาที แล้วเราก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้น เบคเป็นเหมือนแม่ฉันเลยเธอทำหน้าที่เป็นเหมือนพี่คนโตอย่างแท้จริง
เราควรเก็บของเล่นพวกนี้แล้วไปกินขนมกัน
แต่ฉันยังเล่นอยู่เลย
เอาเสื้อกันฝนไปด้วยนะ เหมือนฝนจะตกเลยอะ
เมื่อฉันบอกว่าเราทำอะไรทุกอย่างด้วยกันน่ะ มันก็หมายความว่าทุกอย่างจริงๆ เราไปเรียนคลาสเต้นด้วยกัน
เลซี่ทำไมตัวเธออ่อนจัง ตัวฉันแข็งไปหมดเลยอะ
สงสัยข้อหลวมอ่ะ พวกเราให้กำลังใจกันและกัน และเล่าทุกอย่างสู่กันฟัง พ่อแม่ฉันทะเลาะกันอีกแล้ว ฉันกลัวว่าเขาจะไม่คืนดีกัน
อย่ากังวลไปเลยน้องรัก เดี๋ยวพ่อเธอก็ได้งานใหม่ แล้วมันจะดีขึ้นเอง
วันหนึ่งตอนที่พวกเราอายุ สิบสาม
นี่
ปีชีวิตของฉันวันนั้นก็ได้เปลี่ยนไปตลอดกาลฉันและเบคกำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียน
ไปหาข้าวกินก่อนกลับบ้านดีไหมหรือว่าเราจะไปช้อปปิ้งกันดี
และเรากำลังจะข้ามถนน
อะไรนะ
และทันใดนั้นก็มีรถพุ่งตรงฝ่าไฟแดงเข้ามาอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ฉันจำได้อย่างเดียวก็คือเสียงเศษเหล็กเศษแก้ว กลิ่นยางไหม้ก่อนที่ฉันจะถูกชนอย่างเต็มแรง และทุกสิ่งทุกอย่างก็มืดไปหมด ฉันตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาล ลูกรัก ฟื้นสักที ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกแล้วก็
ฉันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอ
ลูกรัก ตอนนี้ลูกต้องพักผ่อนให้เต็มที่ ร่างกายจะได้หายไวๆนะ
และฉันก็เหมือนจะดีขึ้น ร่างกายโอเค แต่สมองฉันได้รับการกระทบกระเทือน ไม่รู้เป็นอะไรทุกครั้งที่ฉันออกจากบ้านกลัวมากเลย เมื่อฉันก้าวขาออกจากบ้าน ฉันจะได้ยินเสียงรถคันนั้น แล้วก็ได้กลิ่นยางไหม้ โลกของฉันเหมือนจะถล่มทลายทันที ที่เดียวที่ฉันจะไม่รู้สึกตกใจกลัวแบบนั้นก็คือ ฝั่งตรงข้ามบ้านของฉันที่ห่างออกไปห้าก้าวก็คือบ้านเบคนั่นเอง ส่วนอย่างอื่นทำให้ฉันจิตใจรู้สึกกลัวไปหมดจนฉันต้องหยุดไปเรียน เบควันนี้อยู่ที่บ้านฉันก่อนได้ไหม ฉันว่าฉันออกไปไหนไม่ได้
ได้เลย งั้นฉันจะยกเลิกนัดกับเพื่อนให้หมดเลยแล้วกันนะ
เบควันนี้เราไปดูหนังที่บ้านเธอได้ไหม
ฉันนึกว่าวันนี้เราจะไปเดินห้างกัน
ฉันรู้สึกไม่อยากไปไหน ฉันว่านั่นเป็นตอนที่เบคไม่พอใจฉัน ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกผิดมาก ฉันไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ ฉันไม่ได้อยากใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่ในบ้าน แต่สำหรับฉันมันรู้สึกปลอดภัยในนี้ แต่สำหรับเบคน่าจะเหมือนอยู่ในคุก
โอ้ยเราคงไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นอีกแล้ว มันน่าเบื่อมากเลซี่ มันมีอีกหลายอย่างที่น่าออกไปดูและหาอะไรทำอะ
ฉันรู้สึกละอายใจมากที่มันยากสำหรับฉันที่จะออกไปข้างนอกใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างคนอื่น เบคเธอจะไปงานปาร์ตี้ก็ได้นะ ฉันจะอยู่บ้านเอง
เธอแน่ใจนะ ลองออกไปด้วยกันไหมเรากลับเร็วหน่อยก็ได้ ลองไปด้วยกันสิ ใครจะรู้มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดก็ได้อะ
งานปาร์ตี้มันก็ฟังดูน่าสนุกเอามากๆ ฉันเลยตัดสินใจที่จะไปเพื่อเบค เหงื่อฉันออกมาเป็นเม็ดๆเลย หัวใจฉันก็เต้นแรงมาก เมื่อพวกเราไปถึงงานปาร์ตี้ เพื่อนที่โรงเรียนก็เหมือนจะดีใจที่ได้เจอฉันนะ ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันเลยไปนั่งลงที่มุมห้องเพราะไม่พร้อมที่จะไปเต้นกับใคร เบคพูดถูก การมางานนี้ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด แต่ทันใดนั้นก็มีบริกรถือถาดมาแล้วก็ล้มลงโครม และทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้มลงพื้น เสียงแก้วแตกทำให้ฉันตกใจกลัวมาก ฉันรีบก้มลงไปมุดโต๊ะเอามือกุมหัวแน่น ฉันร้องไห้อย่างหวาดผวา ทุกสิ่งทุกอย่างได้เงียบลงเบคพยายามทำทุกสิ่งอย่างให้ฉันหายกลัว
เขาเป็นอะไรที่นี่ถามด้วย
และออกมาแต่ฉันแน่นิ่งและขยับตัวไม่ได้ จนเธอต้องโทรหาพ่อแม่ให้มารับฉัน
ลิซี่ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้
ฉันเคยบอกเธอหลายครั้งว่าฉันออกไปไม่ได้ ตอนนี้มันแย่มากขึ้นกว่าเดิมอีก ทุกคนคงหาว่าฉันเป็นตัวประหลาด ฉันไม่ได้อยากรั้งเธอไว้เบค ถ้าเธออยากไปปาร์ตี้เธอก็ไปได้เลยไม่ต้องมีฉัน ฉันไม่โกรธหรอก
โอเค ฉันควรไปแหละ
สองสามวันต่อมาฉันไปหาเบคที่บ้าน แต่ฉันเจอวอลเกอร์พี่ชายของเธอแทน เขายิ้ม และฉันสนใจรักยิ้มที่มีเสน่ห์ของเขา
ไงเลซี่ เบคไม่อยู่นะ
ไรเนี่ย ฉันเพิ่งรู้ว่าวอลเกอร์มีเสน่ห์มาก ปกติเขาจะเก็บตัวอยู่ในโรงรถซ้อมอยู่กับวงของเขา เขาโตขึ้นและรูปหล่อมากเลย ฉันแค่รู้สึกเบื่อๆค่ะ
เธอน่าจะออกไปข้างนอก เธอดูซึมๆนะ
นั่นเป็นตอนที่ทุกอย่างได้เริ่มต้นขึ้นฉันกับวอลเกอร์ก็ได้คุยกัน
ใช่ฉันด้วยเข้ามาก่อนไหมล่ะ
ฉันบอกเขาว่าฉันกลัวที่จะโดนรถชนอีก เหมือนจิตโดนขังอยู่ในวังวน ฉันบอกว่าฉันรู้สึกผิดที่ทำให้เบคต้องมาติดแงกอยู่กับฉัน แทนที่จะออกไปสนุก ฉันบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในปาร์ตี้วันนั้น
อย่าเครียดไปหน่อยเลยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอมารุนแรงมาก มันต้องใช้เวลานะ แล้วก็เรื่องเบคเธอไม่ต้องเป็นห่วงไปนะ เขาเป็นเพื่อนเธอนะ มีอะไรต้องช่วยอยู่แล้ว
พอวอลเกอร์พูดอย่างนั้น ฉันเลยรู้สึกดีขึ้นมาก คุณพูดถูกวอลเกอร์ บางทีฉันก็รู้สึกเหมือนตัวประหลาดจากอีกโลก ทุกคนที่โรงเรียนคงคิดว่าฉันเป็นคนประหลาดแน่ๆ ตอนนั้นเองที่วอลเกอร์หยิบกีตาร์ของเขามาแล้วเริ่มที่จะบรรเลง
จะสนทำไมว่าคนอื่นคิดกับเรายังไง มันสำคัญว่าเธอคิดกับตัวเองยังไงต่างหากแล้ว เธอเป็นคนที่น่ารักมากคนหนึ่งเลยนะ
หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะเลย เมื่อได้ยินเขาพูดอย่างนั้น เป็นครั้งแรกเลยตั้งแต่ที่ผ่านมา ฉันรู้สึกว่าฉันมีเพื่อนที่ฉันคุยได้ คนที่แคร์ฉัน คนที่มองฉันออก ครั้งหน้าที่มาเจอเบค ฉันพยายามพูดถึงวอลเกอร์ ฉันเห็นพี่ชายเธอเล่นกีตาร์ที่ระเบียงวันก่อน เขาเล่นเก่งมากเลย แล้วก็น่ารักด้วย
ใช่ แต่พ่อแม่ฉันบอกว่ามันเสียเวลา เขาน่าจะไปสนใจเรียนให้มากขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เธอว่าเขาน่ารักเหรอ
ใช่ก็แค่สังเกตเห็นน่ะ ดูไม่แย่นะ จากหน้าต่างห้องฉัน
เธอก็รู้ใช่ไหม เขาอยู่นอกเหนือการพิจารณา ครั้งก่อนเขาเดทเพื่อนฉันแล้วก็เลิกกัน ถ้าไม่คุยกับฉันด้วยซ้ำ ฉันไม่อยากให้เขาเข้ามาใกล้เพื่อนฉันอีก
ฉันฉันรู้แบ็คไม่ต้องกังวลหรอกนะ แต่ทันทีที่แบ็คออกจากบ้าน ฉันจะรีบไปใช้เวลากับวอลเกอร์ บางทีฉันก็รู้สึกเหมือนทรยศเธอนะ แต่ฉันชอบความรู้สึกที่ได้อยู่กับเขา ความรู้สึกดีๆทุกครั้งที่ฉันมองเข้าไปในตาของเขา มันก็ไม่ได้นานมากที่วอลเกอร์จะรู้สึกเหมือนกัน
หลายปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอเป็นคนที่น่ารักขนาดนี้ เบคเก็บเธอไว้คนเดียวเลย
วอลเกอร์กับฉันใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น เขาบอกฉันว่าเขาอยากเป็นนักร้องดัง แต่ไม่มีใครในครอบครัวสนับสนุนความฝันเขาเลย ฉันเชื่อและสนับสนุนคุณนะ ไม่มีใครบอกคุณได้ว่าฝันของคุณจะยิ่งใหญ่เท่าไหร่ คุณจะทำอะไรก็ได้ที่ใจคุณอยากทำ
น้องสาวฉันต้องว่าแน่ๆที่พูดแบบนี้ แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจฉัน ฉันรู้สึกได้
เขาเอียงเข้ามาแล้วในทันใดนั้น ริมฝีปากเขาก็ประกบลงกับฉัน ความรู้สึกเครียดกังวลก็ได้มลายหายไปหมด เหมือนฉันจะอยู่ในหมู่ดวงดารา เข่าฉันอ่อนแรงและหัวฉันก็หมุน
ว้าวคุณงดงามมากเลย
ตอนนี้ฉันคิดได้อย่างเดียวเท่านั้น เบคฆ่าเราแน่เลย วอลเกอร์เราทำแบบนี้ไม่ได้
ฮะ
เบคเป็นเพื่อนรักของฉัน
แล้วมันยังไงอ่ะเธอจะยอมแพ้อย่างนั้นเหรอเรารักกันได้นะเธอไม่คิดงั้นเหรอ
มือเขาลูบคลำที่แก้มฉัน แล้วฉันก็ตกอยู่ในภวังค์เมื่อมองตาเขา เขากำลังเอียงมากำลังจะจูบฉันอีกครั้ง
นี่ทำอะไรกันอยู่น่ะ
ฉันผลักวอลเกอร์ออกอย่างแรง เหมือนเขาเป็นไฟที่กำลังเผาไหม้ฉัน เบคฉันอธิบายได้นะ
อธิบายอะไรเธอมาจูจีกับพี่ชายของฉันเนี่ยนะฉันบอกเธอแล้วฉันไม่โอเคกับเรื่องนี้
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ฉันรู้สึกเหมือนโดนเธอสองคนทรยศเลยฉันไม่อยากมองหน้าเธอทั้งสองคนอีกต่อไปแล้ว
แล้วเบคก็เดินจากไป ฉันรู้สึกโดนหักอกอย่างแรง ฉันมองหน้าวอลเกอร์แต่ฉันรู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ฉันพูดอะไรไม่ได้เลยเลยวิ่งหนีกลับบ้าน
เลซี่
ฉันกลับไปหลบในห้องที่ฉันรู้สึกปลอดภัยที่สุด นั่นเป็นที่ที่ฉันหลบไปหลายวันหลายคืนหลายสัปดาห์ ฉันคิดถึงเบคแล้วก็วอลเกอร์มากถึงจะไม่ยอมรับมัน ลูกรักนี่มันแย่กับลูกมากนะ ออกไปสูดอากาศบ้างเถอะ หนูไม่อยากออกจากบ้าน หนูจะนอน แล้วก็เอาผ้าคลุมมาปิดไว้ ไม่ ออกไปที่สนามสิลูกแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์ นี่ไม่ใช่การขอร้องแต่เป็นคำสั่งโทนเสียงของแม่ดูเอาจริงมาก ฉันเลยเดินออกไปที่สวนอย่างไม่เต็มใจ พร้อมกับมือถือแล้วก็ผ้าห่ม ฉันเลยสังเกตเห็นเบค เธอใส่ชุดออกกำลังกายรองเท้าวิ่ง เธอกำลังมองดูโทรศัพท์เธออยู่ เธอก้าวลงมาจากฟุตบาทตอนนั้นฉันได้ยินเสียงรถ เบคระวังนะ ความคิดของฉันที่ว่าจะโดนรถชนทำให้ตัวแข็งทื่อไปหมดด้วยความกลัว แต่ความคิดที่ว่าถ้าเบคโดนรถชนแล้วก็ไม่ได้แน่ ฉันวิ่งไปชนเบคให้ล้มลงอย่างรวดเร็ว เราได้แต่ช็อกและจ้องมองกันจนลืมหายใจ
เลซี่เธอช่วยฉันไว้
แน่นอนสิ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอเพื่อนรัก
เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะจูบกับวอลเกอร์ แต่ฉันรู้สึกหายเหงาเมื่ออยู่กับเขา และนั่นทำให้เบคละอายใจ
วอลเกอร์บอกฉันหมดแล้วพี่บอกว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจและสนับสนุนเขาเขาบอกว่าเธอเป็นเหมือนเพลงของเขาฉันขอโทษที่ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีนะฉันต้องดีใจเมื่อเธอมีความสุขอยากให้เธอมีความสุขนะ
ทอดก็ได้ไปกอด
วอลเกอร์วิ่งออกมาจากบ้านมาหาพวกเราอย่างรวดเร็ว
หยุดได้แล้วเธอเป็นเพื่อนกันนะ
เราไม่ได้ทะเลาะกันเราดีกันแล้วถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขฉันก็อยากให้เธอทั้งสองคนมีความสุขนะ
ว่าว่ายังไงนะ
เลซี่จะกลับมาเป็นเพลงของพี่อีกครั้งน่ะ
เบคเปิดทางให้เราทั้งคู่ วอลเกอร์ ฉัน
เป็นแฟนฉันนะไม่มีความลับไม่มีอะไรต้องซ่อน
ค่ะ ยินดีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เธอทำให้ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง
เหมือนกัน ฉันก็เป็นแบบนั้นเพราะคุณวอลเกอร์ รู้สึกเข้มแข็งขึ้น จะทำอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้ วอลเกอร์ก้าวเข้ามาและจับมือฉันไว้
พรุ่งนี้มีการแสดงใหญ่ครั้งแรกของฉันถ้าเธอพร้อมแล้วก็จะไปดูก็ได้นะ
ฉันไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลยนอกจากโรงเรียนเป็นเวลานานมากแล้ว แต่เมื่อเห็นสายตาของวอลเกอร์ที่มีความหวัง
ไปเถอะนะ
แล้วถ้าฉันไปจะเป็นการไปสนับสนุนเขา
ฉันต้องการกำลังใจจากเธอ
ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถไปได้และพร้อมที่จะไปแล้ว
นะ
วอลเกอร์โอบกอดดึงฉันเข้าไปใกล้แล้วจูบฉัน เบคก็ดีใจและวิ่งเข้ามากอดฉันเหมือนกัน
ในที่สุดพี่ชายของฉันก็ฝันเป็นจริงแล้ว